อันนี้ แรดิส นะคะ สั่งมาหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโลร้อยกว่าบาท รวมค่าส่งเนาะ กินข้าวกับ ไข่เจียวหอม ป่นหน่อย ป่นนะคะ อืม อืม รสชาติเป็นไง จืดๆหอม กลิ่น หัวผักกาดนิดนึง หัวไชเท้าขาวๆอ่ะ แต่ไม่ฉุนเท่านะคะ กลิ่นจะนิดนึง อืม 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 ในตลาดนัดก็มีนะเอ้ยไม่ใช่ตลาดนัดตลาด ทั่วไปอ่ะ ถุงละยี่สิบบาทแต่ว่ามันได้น้อย เลยสั่งมา อืม อันนี้จะไม่แน่นเท่าไหร่ ไม่สด มันจะเป็นกลวงๆฝ่อๆจะไม่แน่นเนาะจะไม่หวาน ก็อร่อยกัน อืม ถ้าสดๆเนาะ เนื้อมันจะแน่น อร่อยมาก อืม อืม อร่อย อืม อืม เยมีผักกิน เยนีสวีเดน เห็นเรากินนะ แล้วก็ไปหาซื้อมา แรดิส ใครไม่รู้จัก search ใน Google นะคะ อืม ชอบกินมาก เคยซื้อมาปลูกเอง แต่ว่า อากาศไม่ได้ แตก ฉุน ไม่อร่อย ซื้อเขาดีกว่า อืม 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 ไข่เจียว ใส่หอมหัวใหญ่ หวานมาก ซื้อมาโลหนึ่งอ่ะ อืม ซื้อตลาดยี่สิบบาทกิน คาบเดียว มาจอด อืม ค่ะ กัดหิน อืม ปลาแดก อืม พอก่อน กินไหม